สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดประแจ L นะครับ หัวบอลนะครับของ Husky นะครับของแท้นะครับ ตัวนี้หัวเป็นหัวบอลแท้นะ เกรดสูงคุณภาพสูงกันเลยนะครับ ในชุดก็มีตั้งแต่เบอร์มิลแล้วก็เบอร์หุนนะครับผม เบอร์มิลก็มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผมจนถึงเบอร์ สิบ มิลนะครับ แล้วก็เบอร์หุนเริ่มตั้งแต่เบอร์จุดศูนย์ห้านะครับ จนถึงสามทับแปดเลยนะครับผม แล้วก็ในชุดนี้ก็มีด้ามจับมาให้ด้วยนะครับ ตัวด้ามจับช่วยแรงเสริมนะครับสำหรับแปลงเป็นแบบไขควงไข หรือแปลงเป็นตัวทีนะครับผม ก็อันนี้วิธี เดี๋ยวก็จะแกะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม ก็เริ่มต้นก็แกะออกมาจากนี่แพ็คเขาก่อน อันนี้ผมลองเบอร์ห้าให้ดูนะฮะ แพ็คมาก็ทำมาดีมากเลยนะครับ มีตัวกันหล่นกันอะไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้ามนะครับ อันนี้เป็นของอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้เองนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าเราจะทำด้ามเป็นตัวทีนะฮะ ตัวด้ามเนี่ยรู้สึกจะใส่ได้เล็กสุดที่ เอ็ม สี่ นะครับผม เบอร์เล็กกว่า เอ็ม สี่ ใส่ไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมหยิบมาเป็นดอก เอ็ม ห้า นะครับ แล้วก็เอาจิ้มลงไปนะฮะ จิ้มลงไปในด้ามของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ จิ้มลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็ดันเข้าไปนะครับ จิ้มให้สุดก่อน แล้วก็ดันเข้าไปนะฮะ ดันแล้วก็ดันล็อกนะครับ ดันขึ้นนะครับ เพื่อล็อก ทีนี้ก็จะเป็นด้ามตัวทีได้แล้วนะครับ เพิ่มแรงบิดในการไขใช้งานนะครับผม แต่ถ้าจะเป็นด้ามไขควงก็ปลดออกนะครับผม แล้วก็ เอาด้านนี้นะฮะ เอาด้านนี้นะฮะ เสียบเข้าไปแทนนะครับผม แล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนกันครับ แล้วก็กดสีแดงล็อกนะฮะ แค่นี้ก็จะใช้งานแบบไขควงได้เลยนะครับ ง่ายๆนะฮะ แต่สะดวกมาก ก็ใครใช้งานเรื่องงานช่างอะไรก็มีติดบ้านไว้ คุ้มแน่นอนครับ ตัวนี้คุณภาพสูงเกรดดี ขอบคุณครับ